เผื่อจะมีโชคปีใหม่เผื่อจะเป็นของขวัญปีใหม่เราปีนี้เนาะ
ค่ะ เนาะพ่อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับมื้อนี้แอดมินน้ำเชียร์อันอยากจีพาพี่พาน้องไปใส่เนาะน้ำเชียร์
อันมื้อนี้พ่อจอหอเพิ่นฟ้าวโทรมาเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันคืนวันพระ
ครับ
อันน้ำเชียก็อยากนำเสนอเนาะ
ครับผม
เพราะว่าอันถ่ายเบิ่งปลาคอน้อยให้แม่ FC อยู่ต่างประเทศเบิ่งแหน่เฒ่าเพิ่นคิดฮอดบ้าน เอ้ามันบ่อนอยู่ว่าหั้นปลาหลายหลายค่ะ
ครับ
แม่เพิ่นสิคิดฮอดบ้าน เพิ่นอยู่เกาหลีเทิงว่าอยู่เยอรมันพู้นน่ะ
ครับอยู่หลายอยู่
อยู่หลายหม้องอยู่ค่ะท่านผู้ชม เอื้อยอ้ายเพิ่นอยู่ไต้หวันก็มีเนาะ
ครับ
อันพ่อจอหอเพิ่นโทรมาแหมค่ะท่านผู้ชมเพิ่นอยากบอกความฝัน น้ำเชียมักความฝันพ่อคักคักเพราะว่าพ่อฝันแม่น อันพักหลังมานี่เพิ่นฝันแม่นเทิงคำนวณก็เข้าเนาะ
ครับผม
ค่ะบัดนี้คันว่าเลขตัวใดคันหม้องใดดังเพิ่นสิบอกเลยว่าอย่าไปซื้อเด้อมันบ่เข้า
ครับ
อันนี้ก็แม่นเนาะเฒ่าเนาะ
แม่นแต่ก็สังเกตเบิ่งเลขคำนวณกับเลขฝันเพิ่นสิใกล้ๆกันมาทางเดียวกันเด้ครับผม
แม่น
ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ
เอาไปฟังกันเลยเด้อค่ะว่าเพิ่นฝันว่าจั่งใดค่ะท่านผู้ชม
ครับฝากพี่ฝากน้องกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผมเลขเด็ดเลขดังอยู่ไสกะจะนำมาเสนอให้พี่น้องเพื่อได้โชคได้ลาภนะพี่น้องเนาะครับ
ฮัลโหล
พ่อจอหอครับ
ครับสวัสดีครับ
ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อจอหอเด้อครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
พ่อหวัดดีค่ะ
สวัสดีจ้า
พ่อเฮ็ดหยังอยู่เนาะครับนี่
กำลังเก็บของจะเข้าบ้าน
อ๋อครับผม
ว่าพ่อเก็บของ
เออ
ครับ
สมุดหนังสือ
ไม่เป็นไร
เก็บอุปกรณ์คำนวณบ่พ่อ
แมน
ครับผม <laughs> เอาเห็นน้ำเชี่ยบ่อยฟังไหมพ่อว่า
เก็บสิ่ง อ๋อ
พ่อฝันดีจังใดจ้ะครับอยากเห็น
โอ้ยก็ฝันนั่นแหละแต่ว่ามันจะเป็นไงล่ะ
โอ้
เอ้ย
พ่อฝันแม่นอยู่เด้อ
แม่นอีหลี
ครับ
เอาคำนวณนั่นแหละแน่นอนมันก็ตรงกันนั่นแหละ
อัน
แต่มันจะผิดตัวหนึ่งคือมีสามมาไง
ค่ะ
ครับเป็นจังไดพ่อเลี้ยงเล่าความฝันลูกอยากได้ยิน
แม่นอยู่
ครับเล่าให้ลูกอันกับพี่น้อง FC ฟังแหน่พ่อที่เพิ่นตีเพิ่นได้โชคได้ลาภนำพ่อครับผม
เมื่อคืนนี่นอนเนาะฝัน
ครับ
เมื่อคืนนี่วันพระเนาะ
ค่ะ
ครับ
ลองไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางดูบอกเออยังไงก็ขอให้ฝันดีเด้อว่ะว่าฝันจริงดิฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าบอกว่าพ่อละ
ครับ
ได้พกปืน
พ่อไปพกปืนได้พกปืน
ได้พกปืนแล้วก็หมู่ฝูงชนเขาก็นั่งกันเต็มก็เดินก็ไปหาเขาเขาก็บอกว่าอะไรวะ เขามีปืนอยู่คนเดียวมือคนหนึ่งฝูงหนึ่งก็บอก
ครับ
<laughs> ก็ปืนพ่อเนี่ยนะปืนที่พ่อเคยใช้อยู่ทุกวันนั่นแหละ
ปืน โทษนะพ่อปืนแบบใดรุ่นใดครับผมหรือว่าปืนจั่งใด
83ไอ้38
.38
.38
โอ้
บ่พ่อคือว่าปืน M16
บ่แม่น .38
.38
อ๋อ
ปืนนั่นสั้น
จุดปืนสั่นนะปืนสั่น
ครับผม
จ้า
ครับโอ้อันนี้ความฝันนะครับผม
จุด 38ตอนนี้พ่อ โอนให้หลานก็ใช่แต่ว่ามันฝันเห็นไง
โอ้ครับผม
อืม
ตอนนี้โอนให้หลานแล้วพ่อแก่แล้วพ่อไม่อยากถือ
พ่อ ฝันเกี่ยวฝันว่าได้จับปืน
ก็เลยเกี่ยวกับปืน
ครับ
เมื่อคืนก็ฝันนี่แหละฝันว่าได้พกปืน ปืนก็ มีลูกเดียวเลยล่ะ
หือปืนมีลูกเดียว
ปืนมีลูกเดียว
มีลูก เขาบอกว่าเอาทดลองให้ยิงให้ดูนิดหน่อยที่บอกโอ้มียิงดอกเรือลูกเดียวเอาไว้
หมายถึงหยังเนาะบัดนี้
กระสุนเหลือลูกเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้
ครับ
ปืนลูกเดียวพ่อก็ว่า18กับ38ละไป
เนี่ยเสียงหัวกินขาดแล้ว
ครับ
ถ้าว่ามันจะมานะถ้าเกี่ยวกับความฝันนะก็มีแค่นี้เอง
18กับ38
ครับ
238
18กับ38
ค่ะ
28 38นั่นแหละลองดูเนาะถ้าตามความฝันนะ
ค่ะ
ถ้าตามล็อกมันก็38มันก็ไม่มี
อ๋อเพิ่มมาเพราะว่ามันเป็นยี่ห้อปืน
มัน เป็น 28
ครับผมรุ่นปืน
แต่ว่ามันอาจจะเตลิดไปถึง3ก็ได้ไม่เป็นไรลองดู
ครับ
อืมค่ะ
เอาพ่อครับ
ก็เพิ่มไปอีกตัวเดียว
ครับผม
เพิ่ม3 38เป็นตัวเดียวแค่นั้นเอง
แต่ว่าคลิปนี้ลูกขอแต่ความฝันเด้อพ่อ
จ้าจ้าเดี๋ยวอันนั้น
เพราะว่าน้ำเชียนี่มักความฝันพ่อแฮงแฮง
ครับ
ลองดูลองดูจะมากหลายก็ลองดูเด้อเผื่
<laughs>
อจะมีโชคปีใหม่เผื่อจะเป็นของขวัญปีใหม่เราปีนี้เนาะ
ค่ะ เนาะพ่อ
อันพ่อได้จับขึ้นมาเล็งหรือว่าได้หยังบ่ครับหรือว่าจั่งใดก็
พกไว้ในเอว
พกไว้ในเอว
แต่ว่าคนเห็นเต็ม
คนเห็นเต็ม
เขาบอกโอ้ เขาบอกว่า เขาว่าผู้มีอำนาจมาแล้วดูฝ่าเขาว่า
<laughs>
อืม
โอ้ย
ไป
เลขสิอยู่นำพ่อแล้วมั้งบัดนี้
อืม
พกปืนมาอย่างแรงโอ้ยพ่อก็เลยเอาเสื้ออะไรพกไว้ไม่ให้ใครเห็นดอกที่นี่
ครับ
พกไว้เขาบอกอ๋อทดลองจักนัดได้ไหมเนี่ยโอ้มายิงเอาไว้ยิงเวลาจำเป็นว่ามันเหลืออยู่นัดเดียวอ่ะ มันจะออก 18ที่ว่ายังว่าอยู่เนี่ย1ตัวเป็นปืน38ได้ล่ะ
อืม 18 .38
เบ
อืม
อร์ทะเบียนมันก็ ทะเบียนมันจำไม่ได้
ครับผม
แต่ว่าตัวปืนอ่ะ.38
อืม สงสัยแล้วเลขจะออกอยู่กับพ่อนี่แล้วบาทนี้
แม่นอยู่
ครับ
ปืนกระบอกหนึ่งอีกเหลือลูกหนึ่งอีก
เดี๋ยวปีนี้อาจจะได้ของขวัญปีใหม่ จะ
อัน
อย่างวันนี้
ครับผม ขอบพระคุณพ่อ
สามตัว สามตัวด้วย
ถ้าสามตัวแล้วพ่อ
สามตัวกับ238ก็328ขนาดละถ้าในความฝันนะ
จ้า
ครับ สอง
แต่เลขในล็อกมันก็มี281 27 28 29อยู่แล้ว
ครับ ที่พ่อให้ก้อนหน้านี่ครับผม
เดี๋ยววันใกล้ๆวันที่14 15แล้วเขาจะ เน้นดูให้สักสองสามชุด เลขสามตัวนะ
อืม ครับพ่อ
สองตัวตัดเอาเองเด้องวดนี้จะให้สามตัวอย่างเดียว
ครับ ขอบพระคุณพ่อ
ตัดสองตัวละก็ตัดเอาในนั่นแหละตัดเอาในสองในล็อกสามตัวนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
แต่พ่อคิดว่าจะ จัดสามตัวรางวัลนี้
ครับใกล้ๆมือเนาะพ่อเนาะ
ใกล้ๆมือกันเดี๋ยวจะเป็นของขวัญปีใหม่ให้สักงวดหนึ่งเต็มๆ
โอ้ขอบพระคุณหลายๆอ๋อ ขอบพระคุณพ่อพี่น้อง FC รอรับชมเด้อครับผมพ่อจอหอ
เพื่อลูกที่มีโชค
กระสุนเหลืออยู่นัดเดียว
<laughs>
<laughs> ความหวัง
ลูกอย่าลืมนะต้องซื้อก็พอให้ได้นะงวดนี้
โอ้สาธุพ่อแม่นอยู่บอกบ่ได้ก็บ่ซื้อซุมนี้
โอ้ ยังว่าอยู่พ่อ
บ่แม่นบ่ซื้อเราบ่ตัดพร้อม
ลูกบ่ได้ตัด
เอ้าก็ต้องตัดดิลูกเพราะว่าไม่ตัดไม่ได้หรอกเพราะว่าเลขมันสามตัวมันไม่มั่นคงเท่ากับสองตัวหรอก
ครับ
ค่ะ
สองตัวนี่มันมั่นคงอยู่แล้วมัน
โอ้
สามตัวนี่จับมาใส่ตั้ง10ตัวเนาะมันก็เปลืองเงินเปลืองทองเปล่า
อืม
ถ้าเราไม่เน้นมันไม่ได้ตัวเน้นๆจริงๆก็มันก็ไม่ค่อยอยากเข้าดอกสามตัวนะ
38
ค่ะ
ครับพ่อ เอา
นี่ก็ไปสักสองสามชุด
ครับ
ย้ำอีกกันนะพ่อ
ต้นๆนะ ฮะ
ย้ำความฝันอีกกันนะค่ะ
ฝันว่า ได้พกปืน38
ค่ะ
ไปในฝูงชน
ครับ
พอดีเขาก็ทักว่า มีอำนาจตอนนั้นน่ะพกปืนอะไรเขาพูดอย่างนี้เนาะเขาพูดหยอกนะเขาพูดหยอกกันนะ
ค่ะ
แม่ คนเป็นฝูงมีอยู่คนเดียวมีปืนอยู่คนเดียวเขาว่างั้นเนาะ
ครับ
<laughs> วนเป็นฝูง <laughs>
ครับ
กันนะคนในฝูงชนเนาะคนหลายเนาะคนรู้จักกันมันมากมายอยู่แต่พกไปก็เขาบอกลองดูจักนัดด้วย โอ้ไม่ลองดอกเอาไว้ยิงเวลาจำเป็นยังบอกงี้เนาะ
โอ้
มีอยู่ลูกเดียว
ปืนเหลือมีปืนเหลืออยู่ลูกเดียวนึงไว้วะ
อ๋อเอาพี่น้องเบิ่งตีนเบิ่งซอยกันได้ครับผมแต่ว่า
<laughs>
ค่ะ
พอกันจัดมาให้แล้วก็คือ18กับ38เด้อครับพี่น้องนี่คือเลขความฝัน
ค่ะ
138เนาะ
ครับพ่อ
ไอ้พวก27 28มันอยู่ลักในล็อกในสูตรอยู่แล้ว
ครับพ่อ
ค่ะ
จัดเอาทีหลัง
ครับ
อันนี้ก็
เอา
แทรกไม้ตัวนึงอ่ะ38นะ
ครับพ่อเป็นเลขความฝันครับ
อืม
ลองดูเรียกความฝันแต่
ค่ะ
โอ้
18มันมีอยู่ในล็อกอยู่แล้ว
ครับผม
โอเคเนาะ
ครับพ่อลูกกันจิรบกวนพ่อสำนีเด้อครับผมขอบพระคุณพ่อที่ให้
ค่ะ
เอา
แนวทางเลขความฝันครับเพื่อได้โชคได้ลาภ
จ้าถ้าเชื่อความฝันก็ลองดู
ครับพ่อ
ค่ะ
มันจะเข้า
ครับ
ถ้ามันไม่เข้าก็เอานั่นแหละตามล็อกนั่นแหละ
ครับพ่อ เดี๋ยวพ่อจะจับเลข3ตัวให้เนาะครับเนาะใกล้ๆวัน
จ้า จ้า
ครับ
เลข3ตัวให้
ครับผม
วันที่ 14 15นั่นแหละ
สวัสดี ครับพ่อ
ใกล้ๆวัน
ครับพ่อสวัสดีครับผมขอบพระคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
พ่อหวัดดีค่ะ
ขอให้โช คดีจ้าโชคดีโชคดีจ้า
ปลาลูกคอกไทยเป็นให้เฒ่า
ครับ
ให้แม่เพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นเบิ่งแหน่
โอ้มาหม่องเก่าเด้อครับพี่น้อง คลองน้ำมัน มีหอดปลาลูกคอก
ปลาลูกคอก
ครับผม ว่าจะไปถ่ายไกล
มันแล่นหนีมันใหญ่แล้ว
แล่นหนี้พี่น้องเห็นแตาอันฟอด หยาบๆอยู่ครับผม เอาพี่น้องครับผม มีแนวดีก็นำมาฝากเด้อครับผม เลขความฝันพ่อจอหอเพื่อได้โชคได้ลาภนำครับพี่น้อง
เพิ่นฝันแม่นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
น้ำเชี่ยมากมักความฝันพ่อจอหอ
แม่นอยู่ เพิ่นอาจสิให้โชคให้ลาภเด้อครับผม
เพราะว่าน้ำเชี่ยอยากนำเสนอเนาะเพราะว่า อันเพิ่นฝันแม่น
ครับ
หลายงวดเลยดิคือจังงวดเพิ่นบอกเจ้า85นี่แหม58นั่นน่ะ
แม่น
ซื้อแน่ลูกก็บ่ซื้อเห็นบ่พ่อฝันได้
แล้วก็มีเลขอีหยังก่อนที่ว่า เลขโทรศัพท์เพิ่นมันเป็นตัวนี้บ่
เออ
นั่นแหละที่ว่า
ก็บ่ซื้อเพิ่นจนว่าโอ๊ย
เบอร์โทรศัพท์เพิ่น ตกน้ำ นี่ครับผม
อังนำสองคนนี่ล่ะ
ลองเบิ่งได้อพี่น้องอันเลขปืนเพิ่นกับไอ้
ปลาคอน้อยแหม
เลขไอ้ ปืนมีนัดเดียวเนี่ยผมกระสุนนี่แหละที่เพิ่นตีให้ฟังเนี่ยพี่น้อง
ค่ะ เดี๋ยวเลขคำนวณ
ลองไปรับชมกัน
<chuckles>
สำหรับเลขคำนวณพอ ใกล้ๆมื้อจากวันที่15 16เพิ่นจะจับเลข3ตัวให้เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับลองไปรับชมกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเด้อครับผมเงินไหลกองทองไหลมาครับสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุ สาธุพี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ Channel
พู้นน่ะปลาบ่อน
ขอให้พี่น้องสุโขสุคนถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ